แซ่บพี่น้อง นมเหนียว เป็นเผือกจ้ะเผือกเหนียวตัวนี้พี่น้อง แก้วละ10 บาทเนี่ย นัวกลมกล่อมมันแต่พี่น้องเนาะ ไปมาดามสิไปบอกวิธีการชงนมเหนียวกันเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะตามไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกับ Madam Esan Pasaab Chanel เลยเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้มาดามกสิมาแชร์ สิ่งดีๆสาระดีๆมีประโยชน์นะจ๊ะพี่น้องมาดามสิมาแชร์วิธีการชงนมเหนียวแก้วละ10 บาทนะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามใส่แก้ว12 ออนซ์เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะปาก85จ้ะพี่น้องแก้วแบบใสธรรมดานี่แหละจ้ะพี่น้อง อันบ่ได้บ่แพงเนาะจ้ะพี่น้องเฮาสามารถซื้อได้ตามร้านขาย ทั่วไปนะจ๊ะพี่น้องมาเบิ่งเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะวิธีชงนมเหนียวเนาะจ้ะพี่น้องอันดับแรกเฮาก็ ตกแต่งแก้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะด้วยการเอา นมเหนียวที่เฮาเอ็ดสำเร็จรูปไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องเฮาชงไปแล้วเนี่ย ตกแต่ง ขอบแก้วให้มันดูน่ารับประทานนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ย เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง มาที่นี่มาดามก็สิเติมน้ำแข็งลงไปประมาณครึ่งแก้วนะจ๊ะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้องเติมน้ำแข็งใส่ลงไปแล้วครึ่งแก้ว มาดามก็สิใส่ ไข่มุกนะจ๊ะพี่น้องใส่ไข่มุกลงไป เป็นการท็อปปิ้งนะจ๊ะพี่น้องใส่ตัวท็อปปิ้งกับมาดามสิใส่ไข่มุก ใส่ละลงไปนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ไข่มุกเสร็จมาดามก็สิใส่ นมนะจ๊ะพี่น้องเนาะนมข้น นมข้นมาดามสิใส่ไป25 มิลลิลิตรนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็นมจืดใส่เข้าไปอีก25 มิลลิลิตรก็เป็น50พอดีเนาะจ๊ะ ก็คนให้เข้ากันนะจ๊ะพี่น้องเนาะคนนมทั้งสองอย่างให้เข้ากัน น่าจะเข้ากันแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะคนเข้ากันเสร็จมาดามก็สิเทลงแก้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เทลงไป พี่น้อง แล้วมาดามก็สิเติมน้ำแข็งใส่อีกครึ่งแก้วให้เต็มนะจ๊ะพี่น้องเนาะพี่น้องน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วบัดนี้มาดามก็ ตกแต่ง ไอ้เผือกไอ้นมเหนียวนะจ๊ะพี่น้องที่เฮาเอ็ดเสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ลงไป เสร็จแล้วเรียบร้อยเลยจ้ะพี่น้องบัดนี้มาดามก็สิปิดฝานะจ๊ะพี่น้องเนาะ ฝาก็สิเป็นฝาแบบเรียบธรรมดาแหละจ้ะพี่น้องแต่ว่ามาดามเอากรรไกรตัดขอบข้างนอกมันออกเพื่อให้ดูกว้างนะจ๊ะเวลาที่ลูกค้าตักกินมันสิได้ง่ายต่อการตักกินนะจ๊ะ
Okay. Yeah.
นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปมาดามก็สิ ใส่ถุงหิ้วใส่ถุงหิ้วนะจ๊ะพี่น้องเพื่อความสะดวกสบายเวลาลูกค้ากินเสร็จแล้วมาดามก็ใส่โหลดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ โหลดเฮาใส่เป็นโหลดน้อยๆก็ได้นะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ซ้อน ลงไปเนาะจ๊ะพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวมาดามสิซิมให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องสิมีรสชาติจังไดเนี่ยจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งสีสันมัน นะจ๊ะพี่น้องแก้วละ10 บาทนะจ๊ะพี่น้องในนมเหนียวแก้วละ10 บาทต้นทุนมันก็สิตกอยู่ประมาณแก้วละ5 ถึง 6 บาทนะจ๊ะพี่น้องเนาะก็กำไรก็ได้อยู่2-3 บาทนะจ๊ะพี่น้องเนาะก็บ่ต้องเอากำไรหลายขายให้เด็กน้อยกินนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาดามสิซิมให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องมันสิเป็นรสชาติจังได ส่วนวิธีการทำนมเหนียวมาดามก็ได้ทำลงไปแล้วนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องก็ลองเข้าไปเบิ่งก็ได้เนาะจ๊ะ มันเป็นนวลๆจ้ะพี่น้องคือกินน้ำแข็งใสเนาะ มีความเหนียวของนมนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เนาะนี่แหละจ้ะพี่น้อง คลิปการชงนมเหนียว สไตล์ Madam Esan นะจ๊ะพี่น้อง ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องหวังว่าคงสิเป็นประโยชน์บ่หลายกันหน่อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า